เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ วันแรกของค่ายพรรคสัมมาธิปไตยส่งเสริมสนับสนุนรวมพลังประชาชนพัฒนาประเทศและการเมือง ณ สวนป่านาบุญสาม ปทุมธานีคลองหลวงคลองสาม ด้วยผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น แปดสิบห้า ท่าน จิตอาสา สามสิบหก ท่าน หลังจากที่ปฐมนิเทศโดยผู้รับใช้สวนป่านาบุญสาม จากนั้นฟังการบรรยายธรรมจากท่านอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจน ผ่านระบบซูมจากวัดกำแพงแล จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นทานอาหารกลางวัน ช่วงบ่ายเป็นการบรรยายสาธิตการสวนหลังลำไส้ต่อด้วยโยคะสองชั่วโมง ในวันที่สองของค่าย เบิกอรุณด้วยการสวดมนต์ฝึกลมหายใจ มาร์ชชิ่ง มีพลังเก็บผักพื้นบ้านนิดใบในช่วงทบทวนธรรม เพื่อเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำปั่นผัก สาธิตปฏิบัติก่อนรับประทานอาหารเที่ยง บรรยายโกซาต่อด้วยโยคะกดจุดลมปราณ หมดกิจกรรมในช่วงของวันที่สามของค่าย เปิดอรุณด้วยการเก็บผักพื้นบ้าน เช่นเดิม ทำน้ำผักปั่น นิดใบ ทบทวนธรรม ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์หมอเขียว ช่วงบ่าย แช่มือแช่เท้าพอกเท้าด้วยสมุนไพรที่เข้ากัน ปิดท้ายด้วยโยคะกดจุดลมปราณ หนึ่งชั่วโมง ในวันที่สี่ของค่าย หลังจากสวดมนต์ฝึกลมหายใจมาร์ชชิ่งวิ่งสู้ที่ศาลา ใจใสฟ้าสางเดินเร็วสู่สวนเพียรธรรมหนึ่ง ชาวค่ายบำเพ็ญเตรียมอินทรีย์วัตถุ รดน้ำแปลงโคกพอเพียง และปักกิ่งพันธุ์พื้นบ้านหลังจากทานข้าวต้มเข้าสู่การทบทวนธรรมฟังบรรยายธรรมจากท่านอาจารย์หมอเขียวเข้ากลุ่มทบทวนยาเก้าเม็ดต่อด้วยโยคะหนึ่งชั่วโมง และวันสุดท้ายของค่ายสุขภาพที่สวนป่านาบุญสามเบิกอรุณไปแปลงกสิกรรมเก็บอินทรีย์วัตถุ รดต้นไม้ปักกิ่งชำบนแปลงโคกพอเพียงที่สวนเพียรธรรมหนึ่ง จากนั้นกลับมาฟังการตอบปัญหาเพิ่มปัญญาจากท่านอาจารย์หมอเขียว จนถึงเที่ยงรับประทานอาหารกลางวัน จากนั้นเป็นการประชุมตัวแทนพรรคสัมมาธิปไตยจังหวัดปทุมธานี ได้ตัวแทนสามท่าน จำนวนสมาชิกผู้เข้าร่วมประชุม ห้าสิบเจ็ด ท่าน เป็นไปอย่างราบรื่น เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์